ข้อ สองร้อยยี่สิบสี่ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสัพพกามทัทังความว่าซึ่งหม้ออันสามารถจะให้วัตถุกามทั้งปวงบทว่ากูตังเป็นไวยพจน์ของหม้อบทว่ายาวะได้แก่ตลอดกาลมีประมาณเท่าใดบทว่าอนุปาเลติคือย่อมรักษาบทว่ามัตโตคือเมาแล้วด้วยความเมาเพราะสุราบทว่าทิโตคือเซ่อแล้วเพราะเซอะบาทพระคาถาว่าปมาทากุมภมัพพิธาได้แก่ทำลายแล้วซึ่งหม้อเพราะความประมาทสองบทว่านโคจะปโถจะความว่าบางคราวเป็นคนเปลือยบางคราวเป็นคนนุ่งผ้าเก่าเพราะเป็นผู้นุ่งผ้าเก่าและผ้าขี้ริ้วบทว่าปมัตตาความว่าด้วยความประมาทบทว่าตปติคือย่อมเศร้าโศกเรื่องนักเลงสุราจบเรื่องบุตรเศรษฐีมีทรัพย์มากในชราวรรคแห่งพระธรรมบทก็ดีกุมภชาดกในติงสนิบาตก็ดีบัณฑิตพึงประมวลมาวงเล็บแสดงกถาว่าด้วยเรื่องการดื่มน้ำเมาจบก็เรื่องตามที่ข้าพเจ้ากล่าวแล้วทั้งหมดนั่นพระอาจารย์ได้แล้วจากที่ต่างๆส่วนเรื่องต่อไปนี้พระอาจารย์ได้แล้วจากที่เดียวกัน